สวัสดีครับ ถ้ารูปโปรไฟล์ใน Gmail ของเพื่อนๆเป็นรูปอะไรไม่รู้ในลักษณะนี้นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นรูปภาพของเราแบบเก๋ๆได้ด้วยนะครับ ก็รูปภาพตรงนี้นะครับไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะครับ เพราะ Gmail ตัวนี้นะครับมันไปเชื่อมกับ YouTube Google รวมไปถึงฟังก์ชันต่างๆของ Google นะครับ ก็การเปลี่ยนรูปภาพตรงนี้นะครับจะมีประโยชน์อย่างมากเนาะ เราก็สามารถนำไปปรับใช้ในอนาคตได้เยอะเลยนะครับ สำหรับวิธีการเปลี่ยนนั้นไม่ยากเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Gmail ก่อนนะครับเข้าไปที่ Gmail ของเพื่อนๆเลย จากนั้นนะครับแตะไปที่รูปตัวนี้นะครับ แตะไปที่รูปอะไรก็ไม่รู้ในลักษณะนี้นะครับ กดเข้าไปเลย และให้กดไปที่จัดการบัญชี Google นะครับ กดเข้าไปเลย ครับผม และมันจะมีตัวนี้นะครับ ตัวรูปโปรไฟล์ตรงนี้เนาะ ให้กดเข้าไปเลย จากนั้นนะครับให้กดไปที่ตั้งค่ารูปโปรไฟล์นะครับ ครับผม ก็จะมีอยู่ 2 ตัวเลือกให้เราใช้งานนะครับ ส่วนมากคนก็จะเลือกเป็นเลือกรูปภาพของเราเนาะ เพราะว่าเราอาจจะถ่ายรูปภาพของเราเก็บไว้แล้วนะครับอาจจะแต่งไว้แล้วนะครับ ก็สามารถนำรูปภาพที่เราแต่งสวยๆ หรือว่าหล่อๆตัวนั้นนะครับ มาปรับเป็นรูปภาพ Gmail ได้เลยนะครับ กดเข้าไปเลย จากนั้นก็เลือกรูปภาพของเราตามปกติเลยนะครับ สมมติว่าผมเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ จากนั้นกดยอมรับนะครับ โอเคครับ เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รูป Gmail ของเพื่อนๆมานะครับ อันนี้อาจจะต้องรอประมาณสัก 1-5 นาทีนะครับ มันถึงจะเปลี่ยนมาเป็นรูปภาพ Gmail ของเรานะครับ ให้ลองออกแล้วเข้าใหม่สักหนึ่งทีนะครับ กดเข้าไปเนี่ยก็จะกลายเป็นรูปภาพ Gmail ของเราในลักษณะนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมนำวิธีนี้นะครับ ไปปรับใช้กันได้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับสวัสดีครับ